สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับคุณไม้ Channel ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ spawn เก่าของเซิร์ฟอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟของใครสักคนของแอดมินบางคน ทางนี้คือของฟรีของ spawn เก่า อันนี้คือภาพของ spawn ใหม่นะครับ เข้ามาก็จะเจอคำว่า register password แล้วก็ login แล้วก็ password ไอตัวนี้ใครเขียนไว้ก็ไม่รู้ครับ อันนี้คือของฟรี ของฟรี นี่คือดาบที่ขุดหินของพวกนี้เหมือนกัน อันนี้คือถังขยะ นี่ก็ของไว้สร้างบ้านนะฮะ หิว และนี้ก็คือของที่แลกโพก็คือถ่านหิน 64 ก้อน 2 ชุด ได้ถ่านหิน 10 คูณ 10 อันนี้ 20 คูณ 20 30 คูณ 30 แล้วก็ 40 คูณ 40 ซึ่งราคาก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ 1 ก้อนเท่ากับ 20,000 บาท ต่อไปก็ 35,000 แล้วก็ 45,000 แล้วก็ 55,000 40 คูณ 40 และ 10 คูณ 50 คิว ติดต่อจากแอดมิน 50 คูณ 50 การที่ขายของเวลาไปล่ามอนสเตอร์มาขายเพชร อย่างเช่นของไม่มีของขาย นี่ก็คือจุดวาร์ปนะครับ วาร์ปไปสร้างบ้าน 1 สร้างบ้าน 2 สร้างบ้าน 3 แล้วก็วาร์ปไปลาน PVP แล้วก็ไป spawn เก่า อันนี้ก็คือเก็บตังค์ล่ามอนสเตอร์เอาเงิน อย่างเช่นล่ามอนสเตอร์ได้ของมา อย่างเช่นเนื้อซอมบี้ กระดูก gunpowder นี่ขายไม่ได้ไอ้แท่งปีศาจไฟก็ขายไม่ได้ ธนูก็ขายไม่ได้ครับ แล้วก็เส้นใยไปได้มา อันนี้ไม่รู้ใครขุดเอาไว้ฮะ แล้วก็สปาว กลับไปที่สปาว ขายของ วิธีขายของก็คือ มาที่จุดขายของ ถ้าเกิดมันขึ้นต้นด้วยตัว S ตรงเนี้ยฮะ ก็คือขายได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นต้นด้วยตัว B ก็คือต้องซื้อ แต่ถ้าเกิดขึ้น2ตัวเลยก็คือขายกับซื้อ นี่คือเนื้อซอมบี้ มี6ชิ้น คลิกขาย ขาย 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 ขายได้แค่4อย่างพวกนี้ฮะ ผู้ที่จะเก็บตังค์ได้มากที่สุดก็คือมีแค่4อย่างพวกนี้ เสร็จแล้วก็ไอหัวซอมบี้ หัว creeper หัว skeleton แล้วก็ฟักทอง แล้วก็แตงโมเป็นลูก ก็หัว creeper ผมเก็บเอาไว้ผมไม่ขาย นี่คือ shop มีของหลายอย่าง เขาแอดมินเพิ่งสร้าง spawn ใหม่ ยังไม่ได้สร้างอะไรเยอะ ยังไม่ได้ติดป้ายให้ขายของเยอะ ก็ เดี๋ยวต่อไปก็จะสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ นี่สร้างบ้านหนึ่ง บ้านผมอยู่นู่น หรือเปล่า บ้านผมอยู่ ที่ไหนสักที่หนึ่ง ในนี้ อยู่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละครับ อันนี้วิ่งวนแล้วนั่นน่ะ โอเค ทับโฮมไปเลยแล้วกัน นี่บ้านผมอยู่ที่ลบ434แล้วก็ y 64 z 1437 อันนี้ก็คือบ้านของผมครับ ซื้อโพ20x20มา หาที่ดีๆสร้างบ้าน ก็คือ บ้านผม2ชั้น แล้วก็มีห้องใต้หลังคาอีก1ชั้น ไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติมฮะ มีแค่สองอย่าง อย่างเดียว 2-3 อย่าง เตาเผา แล้วก็ของพวกนี้แหละครับ และนี่คือไฟ ห้องโถงใหญ่ อันนี้คือห้องของผมแล้วก็เพื่อนผม เพื่อนผมชื่อมอส นี่คือห้องของผมแล้วก็เพื่อนผมครับ มีของ เพื่อนผมชื่อมอสดู MOSDO มอสดู นี่ผมสร้างเอง สร้างเองคนเดียว เขาไม่ได้ช่วยผมฮะ เดี๋ยววันหลังจะเอาเขามาอัดด้วย อันนี้ผมกล่าวไว้จะเป็นแบบ ที่เลี้ยงแกะ เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยฮะ เลี้ยงไก่ เอาไข่ไปขาย ก็ แค่นี้นะครับ ขอจบการรีวิว แค่นี้ครับ